ลองนึกภาพตัวคุณในวันที่ตั้งใจมากเป็นพิเศษ คุณตื่นเช้ามา ผูกเชือกรองเท้าแน่น ๆ ตั้งใจว่าจะเผาผลาญให้สุด วันนี้ต้องลดไขมันให้ได้สักที คุณวิ่งจนเหงื่อท่วม ฟิตเนสก็ไม่เคยพลาด ปั่น เดิน ยกเวท ครบทุกอย่าง แต่พอกลับมาบ้าน คุณกลับกินนิดเดียว เพราะกลัวว่ากินเยอะจะไม่ผอม ผ่านไปหลายสัปดาห์ น้ำหนักก็ยังเท่าเดิม ไขมันก็ไม่ลด รอบเอวก็ดูไม่ต่างจากเดิมเลย จนคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราพยายามหนักขนาดนี้ แต่ผลลัพธ์ไม่มา หรือเราต้องออกให้หนักกว่านี้อีก แต่ในความจริงแล้ว คุณอาจไม่ได้ออกน้อยเกินไปเลย คุณอาจกินน้อยเกินไปต่างหาก นี่เป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้ เพราะมันขัดกับสัญชาตญาณของเรา คนส่วนใหญ่คิดว่า ยิ่งออกกำลังหนัก บวกกินน้อย เท่ากับผอมเร็ว แต่ร่างกายกลับคิดคนละแบบเลยครับ ร่างกายทำงานด้วยตรรกะง่ายมาก คือ ถ้าฉันเหนื่อยเยอะ แต่พลังงานเข้าไม่พอ แปลว่าฉันกำลังอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัย ต้องเก็บไขมันไว้ก่อน และทันทีที่ร่างกายรู้สึกว่าพลังงานไม่พอ มันจะกดระบบเผาผลาญลงทันที ไม่ใช่นิดเดียวนะ แต่กดลงในระดับที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมออกกำลังแล้วเหนื่อยเร็วขึ้น ทำไมรู้สึกง่วง เพลียตลอดเวลา ทำไมอยากของหวานโดยไม่รู้ตัว ทำไมอารมณ์เหวี่ยงง่าย ทำไมกล้ามเนื้อฟื้นตัวช้า และที่สำคัญที่สุด ทำไมไขมันไม่ลด เพราะร่างกายกำลังอนุรักษ์พลังงาน เหมือนเครื่องยนต์ที่ถูกปรับให้ประหยัดน้ำมันสุดๆ และวิธีประหยัดของมันคือการหยุดเผาผลาญไขมัน คุณอาจไม่รู้ว่าการกินไม่พอทำให้ร่างกายลืมไปเลยว่าต้องลดไขมัน มันคิดอย่างเดียวว่าต้องรอดก่อน นี่คือเหตุผลที่บางคนกินแค่สลัดหนึ่งชามต่อวัน ออกกำลังกายหนักมาก แต่ยิ่งทำยิ่งรู้สึกเหมือนตัวบวมง่าย อ้วนง่าย แต่ผอมยากกว่าเดิม ทั้งที่พยายามสุดชีวิต ร่างกายต้องการพลังงานเพื่อให้ระบบเผาผลาญทำงานได้เต็มที่ ต้องการโปรตีนเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ต้องการคาร์บและไขมันดี เพื่อฟื้นฟูฮอร์โมน และลดความเครียดภายใน ถ้าคุณให้พลังงานน้อยเกินไป ร่างกายจะหยุดอัปเกรดตัวเอง แล้วเข้าสู่โหมดประหยัดทันที และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่คุณออกกำลังกายเหนื่อยแค่ไหน ไขมันก็ยังไม่ยอมหายไปไหน เพราะคุณไม่ได้ล้มเหลวในการออกกำลังกาย แต่คุณล้มเหลวในการให้พลังงานเพียงพอกับร่างกายต่างหาก บางทีการลดไขมันไม่ได้เริ่มจากการเพิ่มความหนักของการออกกำลังกาย แต่อาจเริ่มจากการถามตัวเองง่าย ๆ ว่า วันนี้ฉันกินพอหรือยัง คุณเคยสังเกตไหมครับ บางช่วงของชีวิต เราออกกำลังกายหนักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ร่างกายกลับนิ่งเหมือนไม่ตอบสนองอะไรเลย ทั้งที่เราตื่นตีห้าไปวิ่ง เย็นก็ปั่นจักรยานเพิ่ม สัปดาห์ละ ห้าถึงหก วัน แต่ทำไมเสื้อผ้าก็ยังคับเหมือนเดิม น้ำหนักก็แทบไม่ขยับ เหนื่อยมากขึ้น แต่ผลลัพธ์เหมือนอยู่ที่เดิม มันทำให้หลายคนเริ่มถามตัวเองว่า หรือเราทำไม่พอ หรือร่างกายเราเผาผลาญต่ำผิดปกติ หรือควรเพิ่มชั่วโมงอีก แต่ความจริงแล้ว ปัญหาอาจไม่ใช่ที่คุณทำไม่เต็มที่ แต่คือคุณกำลังทำแบบที่ร่างกายปรับตัวจนไม่เผาผลาญแล้วต่างหาก เพราะถ้าคุณคาร์ดิโอทุกวันแบบเดิมๆ นานเกินไป โดยไม่มีการเสริมแรงต้านหรือเวทเลย ร่างกายจะเริ่มทำสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึง มันลดการใช้พลังงานลง ลองนึกภาพตาม คุณกำลังพยายามเผาผลาญไขมันแบบเต็มที่ แต่ร่างกายกลับคิดว่า โอเค เรากำลังถูกใช้งานหนักทุกวัน งั้นเราปรับระบบใหม่ ให้ประหยัดพลังงานที่สุดเพื่อเอาตัวรอดละกัน แล้วอะไรเกิดขึ้น กล้ามเนื้อหายทีละนิด ระบบเผาผลาญตกลงโดยไม่รู้ตัว พลังงานที่เคยใช้เยอะๆ เริ่มลดลง ทำเท่าเดิมแต่ได้ผลน้อยกว่าเดิม เหนื่อยง่าย หิวไว แต่น้ำหนักไม่ลง นี่แหละคือกับดักคาร์ดิโอทุกวัน ที่หลายคนติดโดยไม่รู้ตัว เพราะคาร์ดิโอให้ผลดีแค่ช่วงแรก แต่พอทำมากไปโดยไม่สร้างกล้ามเนื้อเลย ร่างกายจะกลายเป็นเครื่องยนต์ที่แรงน้อยลงเรื่อยๆ แล้วทำไมกล้ามเนื้อสำคัญขนาดนั้น เพราะกล้ามเนื้อคือศูนย์กลางเผาผลาญทั้งหมดของร่างกาย มันทำงานเผาผลาญแม้ตอนเรานั่งนอนหรือพักเฉยๆ ยิ่งมีมาก ร่างกายก็ยิ่งใช้พลังงานมาก แม้คุณไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็ตาม แต่ถ้าคุณมีน้อย ร่างกายก็เหมือนเครื่องยนต์เล็กๆ ทำงานหนักก็เหนื่อยไว ไม่ทำงานก็ไม่เผาผลาญอะไรเลย คำตอบจึงไม่ใช่ วิ่งให้หนักกว่าเดิม แต่คือเพิ่มแรงต้านเข้าไปเพียงเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายรู้ว่า เฮ้ย เราต้องสร้างกล้ามเนื้อมานะ ไม่ใช่ลดทิ้งไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องยิม ไม่ต้องดัมเบลหนักๆ แค่บอดี้เวทง่ายๆ วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ก็เพียงพอแล้วที่ระบบเผาผลาญจะเริ่มดีขึ้นทันที และคุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า พลังดีขึ้น หิวเป็นเวลา แรงมากขึ้น และไขมันที่เคยดื้อๆจะเริ่มค่อยๆ ยอมขยับ บางครั้งไม่ใช่เพราะคุณทำไม่พอ แต่เพราะคุณทำแบบที่ร่างกายใช้ไม่เป็นแล้วต่างหาก แค่เติมกล้ามเนื้ออีกนิด คุณจะเห็นความต่างแบบชัดเจนมากในเวลาไม่นานเลย เวลาคนออกกำลังกายอย่างจริงจัง หลายคนจะโฟกัสไปที่ว่าต้องซ้อมให้หนักขึ้น หรือต้องเหนื่อยให้มากกว่าเดิมถึงจะเห็นผล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามมากที่สุด และมันคือจุดที่ทำให้ไขมันไม่ลดแบบเงียบๆ โดยไม่รู้ตัว นั่นคือการนอน นี่แหละคือฆาตกรเงียบของคนตั้งใจฟิตหุ่นจำนวนมาก เล่าแบบตรงๆเลยนะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ตั้งใจสุดๆ วิ่งทุกวัน ยกเวทแทบไม่ขาด เหงื่อท่วมตัวตลอดสัปดาห์ แต่สุดท้ายพอขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก ตัวเลขก็ยังนิ่ง พุงก็ยังเหมือนเดิม แขนขาก็ไม่ชัดขึ้นสักที จนหลายคนเริ่มคิดว่าตัวเองทำอะไรผิด ทั้งที่จริงๆ ปัญหามันไม่ใช่การออกกำลังกายเลย แต่คือคุณนอนน้อยเกินไปต่างหาก เพราะทันทีที่คุณนอนไม่พอ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลสูงขึ้นแบบอัตโนมัติ มันเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้มีแรงตื่นตัว แต่เมื่อคอร์ติซอลสูงแบบเรื้อรัง เพราะคุณนอนแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงซ้ำๆหลายวัน ร่างกายจะตีความว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะเครียดและขาดแคลนพลังงานทันที ผลคือมันจะเก็บไขมันไว้มากขึ้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะบริเวณพุง ซึ่งเป็นจุดที่ร่างกายสะสมไขมันเพื่อความปลอดภัย นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมบางคนออกกำลังกายหนักมาก แต่ท้องกลับยิ่งลดยากกว่าเดิม เพราะร่างกายไม่ได้อยู่ในโหมดเผาผลาญเลย มันอยู่ในโหมดกักตุนต่างหาก ที่หนักกว่านั้นคือ การนอนน้อยจะทำให้ระบบควบคุมความหิวรวนทั้งชุด คนที่นอนน้อยมักจะอยากกินหวาน อยากกินของมัน เพราะฮอร์โมนความหิวชื่อเกรลินมันพุ่งสูงขึ้น ส่วนฮอร์โมนอิ่มชื่อเลปตินกลับลดลงทำให้รู้สึกหิวแบบไร้เหตุผล ทั้งที่จริงๆ ไม่ได้ต้องการพลังงานเพิ่มเลยนะ แต่ร่างกายจะร้องว่ากินสิตลอดเวลา และนั่นคือจุดที่หลายคนพลาด คิดว่าตัวเองกินมากเพราะออกกำลังกายหนัก แต่จริงๆ แล้วกินเพราะนอนน้อยต่างหาก พอแคลอรี่เกิน ร่างกายก็ไม่ลดไขมันอยู่ดี อีกอย่างที่คนไม่รู้คือ เมื่อคุณนอนน้อย ความสามารถในการออกกำลังกายมันจะตกลงแบบเงียบๆ คุณอาจจะยังวิ่งได้ ยังยกได้ แต่ประสิทธิภาพและกำลังจริงลดลงโดยที่คุณไม่รู้ตัว เผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยลง แต่เหนื่อยเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ผลคือคุณรู้สึกเหมือนสู้หนัก แต่ร่างกายกลับได้ประโยชน์น้อยลงเรื่อยๆ เหมือนพยายามเหยียบคันเร่ง แต่เบรกมันค้างนิดๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้สรุปแบบง่ายที่สุดคือ ออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ลีนไม่ได้ ถ้าคุณไม่ยอมให้ร่างกายพัก หลายงานวิจัยยืนยันชัดเจน คนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืน จะลดไขมันได้น้อยกว่าคนที่นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแทบครึ่งหนึ่ง ทั้งที่โปรแกรมออกกำลังกายเหมือนกัน อาหารเหมือนกันทุกอย่าง แปลแบบง่ายๆ คือ การนอนคือหนึ่งในตัวกำหนดผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุด แต่เป็นสิ่งที่คนมองข้ามมากที่สุดเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่ตอนนี้ แล้วรู้สึกว่าตัวบวมง่าย เหนื่อยสะสม หิวบ่อย อารมณ์แปรปรวน พุงลดช้า หรือกล้ามไม่ขึ้นสักที ให้ถามคำถามเดียวเลยว่า ช่วงนี้ฉันนอนพอหรือยัง มันอาจฟังดูธรรมดามาก แต่หลายครั้งการนอนเพิ่มอีกแค่หนึ่งชั่วโมงต่อคืน ให้ร่างกายได้รีเซ็ตระบบ ได้ลดคอร์ติซอล ได้ฟื้นกล้ามเนื้อแบบเต็มที่ จะเปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งหมดแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ เพราะถ้าร่างกายไม่ได้พัก ต่อให้คุณพยายามแค่ไหน ไขมันก็ไม่มีวันยอมไปจริง ๆ บางทีสิ่งที่คุณต้องเพิ่ม ไม่ใช่ระยะวิ่ง ไม่ใช่จำนวนเซต ไม่ใช่เวลาคาร์ดิโอ แต่คือเวลาเข้านอน นั่นแหละคือ key ที่หายไปของหลายคน และมันอาจเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่ทำให้คุณลดไขมันได้จริงสักที มีคนจำนวนไม่น้อยที่ตั้งใจลดไขมันแบบเต็มที่ เลือกกินคลีนทุกมื้อ กินแต่ของดี ของธรรมชาติ เลี่ยงน้ำตาล เลี่ยงของทอด เลี่ยงแป้งขัดสีแทบทั้งหมด จนดูเหมือนว่ากำลังทำทุกอย่างถูกต้อง แต่ผลกลับไม่เป็นอย่างที่คิด น้ำหนักลดแค่ช่วงแรกแล้วนิ่งสนิท ไขมันไม่ลดต่อ หุ่นเริ่มแฟบลงแต่ไม่ฟิตขึ้น หน้าตาซีดล้า ออกกำลังกายก็เหมือนแรงตกลงทุกวัน ทั้งที่ตั้งใจสุดๆ ปัญหาใหญ่ไม่ได้อยู่ที่คุณกินไม่ดี แต่คือคุณกินดีเกินไปจนกินไม่พอต่างหาก ร่างกายของเรามันไม่เหมือนเครื่องจักรที่ยิ่งใส่น้อยยิ่ง burn มาก มันฉลาดกว่านั้นมาก เมื่อคุณลดพลังงานลงนานเกินไป โดยเฉพาะจากการกินคลีนแบบเคร่งจัด เช่น กินแต่ไก่นึ่ง ผักลวก ข้าวกล้องนิดเดียว น้ำมันแทบไม่แตะ ขนมไม่กิน ของหวานไม่แตะ ทุกอย่างดูดี แต่ปัญหาคือมันน้อยเกินไป พลังงานไม่พอจนร่างกายเริ่มปรับเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานแบบเงียบๆ ทันทีที่ร่างกายรู้สึกว่าได้รับพลังงานน้อยกว่าที่ควร มันจะลดการเผาผลาญพื้นฐานลงอย่างอัตโนมัติ นี่แหละที่ทำให้คุณรู้สึกว่า กินน้อยขนาดนี้แล้วทำไมไขมันยังไม่ลด เพราะร่างกายคิดว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนพลังงาน และสิ่งที่มันต้องทำคือ การเก็บทุกอย่างที่กินเข้าไปให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อความผอมสวยเลยแม้แต่นิดเดียว ยิ่งถ้าคุณออกกำลังกายหนักไปด้วย ทั้งคาร์ดิโอ วิ่ง เวท ฮิต เหงื่อแตกทุกวัน ร่างกายจะยิ่งเครียดหนักกว่าเดิม แบบนี้คอร์ติซอลก็สูง กล้ามเนื้อซ่อมไม่ทัน เผาผลาญลดลงอีกเป็นเท่าตัว แล้วลองคิดดูนะ ถ้าคุณใช้พลังงานมาก แต่กินไม่ถึง ร่างกายจะดึงพลังงานจากไหน ใช่แล้ว มันจะดึงจากกล้ามเนื้อก่อน เพราะสลายกล้ามเนื้อเป็นพลังงานง่ายกว่าไขมัน ผลคือกล้ามเนื้อลดลงแบบเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และเมื่อกล้ามน้อยลง พลังเผาผลาญก็น้อยลงตาม วงจรแห่งความช้าเริ่มทำงานทันที นี่ยังไม่รวมอาการที่หลายคนมองข้าม เช่น เหนื่อยง่าย หนาวง่าย ไม่มีแรงออกกำลังกาย ผิวพรรณดูไม่สดใส ระบบขับถ่ายรวน นอนไม่ค่อยหลับ หิวแต่ไม่กล้ากิน กลัวแคลอรี่ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณตรงๆว่าร่างกายกำลังเข้าสู่ภาวะพลังงานต่ำเรื้อรัง และพอถึงจุดหนึ่ง ร่างกายจะไม่ยอมลดไขมันอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินคลีนอยู่แล้วแต่ไขมันไม่ลด ลองถามตัวเองแบบตรงๆว่า ฉันกินพอไหม คุณอาจจะไม่ต้องลดความเคร่ง แต่ต้องเพิ่มปริมาณ เพิ่มไขมันดีให้มากขึ้นนิด เพิ่มคาร์บดีให้เพียงพอ เพิ่มโปรตีนให้ถึงจริง ๆ เพื่อให้ร่างกายรู้ว่า เรามีพลังงานพอ ไม่ต้องกักตุนแล้วนะ และเมื่อร่างกายรู้สึกปลอดภัย ระบบเผาผลาญก็จะกลับมาคล่องขึ้น และไขมันก็จะเริ่มขยับลงแบบที่ควรเป็นจริง ๆ บางทีสิ่งที่คุณขาดไม่ใช่วินัยมากขึ้น แต่คือพลังงานที่เพียงพอเพื่อให้ร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และปล่อยไขมันออกอย่างที่คุณต้องการจริง ๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายแทบทุกวัน ทั้งเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน เต้น โยคะ หรือทำคลาสคาร์ดิโอ เข้มๆแบบเหงื่อท่วม และพอผ่านไปหลายสัปดาห์ น้ำหนักไม่ขยับ ไขมันไม่ลด และสัดส่วนก็ยังดูไม่กระชับเหมือนเดิม คุณอาจจะกำลังเจอปัญหาง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลย นั่นคือออกกำลังกายเยอะ แต่ขาดเวทเทรนนิ่งทำให้ร่างกายไม่มีโอกาสสร้างกล้ามเนื้อใหม่ และไม่มีพลังเผาผลาญในระยะยาวแบบที่ควรจะเป็น หลายคนคิดว่าการลดไขมันต้องเน้นคาร์ดิโอเยอะๆ ให้หัวใจเต้นแรงๆ เหงื่อไหลเยอะๆ เหมือนเผาแคลอรี่ได้มากกว่า แต่ในความจริงแล้วคาร์ดิโออย่างเดียวช่วยลดไขมันแค่ในช่วงที่คุณกำลังออกกำลังกายเท่านั้น พอหยุดการเผาผลาญก็หยุดลงทันที ต่างจากการเล่นเวทที่ทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น และกล้ามเนื้อคืออวัยวะที่เผาผลาญพลังงานแบบต่อเนื่องทั้งวัน แม้ตอนนั่งเฉยๆ และนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปโดยไม่รู้ตัว การขาดเวทเทรนนิ่งทำให้สัดส่วนไม่กระชับ ไม่เฟิร์ม แม้จะออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ตาม เพราะคาร์ดิโอช่วยให้คุณผอมลงได้จริง แต่ผอมแบบนิ่มๆ ไม่ใช่ผอมแบบฟิต ถ้ากล้ามเนื้อไม่ถูกกระตุ้น ร่างกายจะค่อยๆ ลดกล้ามเนื้อลงเมื่อเวลาผ่านไป พอมีมวลกล้ามน้อย ไขมันก็ยิ่งดื้อ เผาผลาญก็ช้า และสัดส่วนก็ไม่เข้ารูปเลย ลองสังเกตดูนะ หลายคนวิ่งทุกวัน แต่ต้นแขนยังย้วย หน้าท้องยังนิ่ม ต้นขายังไม่เข้ารูป เพราะคาร์ดิโออย่างเดียวไม่ได้สร้างความกระชับให้ผิว หรือรูปทรงของร่างกายเลย การกระชับมันเกิดจากความหนาแน่นของกล้ามเนื้อ ไม่ใช่การเหงื่อออกเยอะๆ ยิ่งถ้าคุณคุมอาหารไปด้วย กินน้อยลงเพื่อลดน้ำหนัก ร่างกายจะยิ่งเสี่ยงเสียกล้ามเนื้อมากขึ้นไปอีก เพราะเมื่อพลังงานไม่พอ ร่างกายจะสลายกล้ามเนื้อก่อนเสมอ เพราะเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ง่ายกว่าไขมัน ผลลัพธ์คืออะไรอะ น้ำหนักอาจจะลดนิดหน่อย แต่รูปร่างไม่สวย สัดส่วนไม่เปลี่ยน และไขมันกลับอยู่เหมือนเดิม นี่คือเหตุผลที่คนออกกำลังกายหนัก แต่นานๆไปกลับรู้สึกว่าทำไมยิ่งออกกำลังกายเยอะขึ้น แต่เหมือนหุ่นแย่ลง ก็เพราะคุณกำลังทำให้ร่างกายเหนื่อยขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเลย และยิ่งไม่มีมวลกล้ามเท่าไหร่ ระบบเผาผลาญก็ยิ่งทำงานช้าเข้าไปอีก การเวทเทรนนิ่งไม่ได้หมายถึงการยกหนักๆแบบนักเพาะกายเสมอไป มันอาจจะเป็นแค่การฝึกด้วยดัมเบลเบาๆ ยางยืด หรือแม้แต่เวทน้ำหนักตัว อย่าง squat plank วิดพื้น หรือท่าบริหารลำตัวง่ายๆ แต่สำคัญคือคุณต้องให้กล้ามเนื้อได้ทำงานจริง ให้มันได้ต้านแรง ให้มันได้รู้ว่าคุณต้องการใช้มัน เพราะเมื่อกล้ามเนื้อถูกกระตุ้น เรารักษามวลกล้ามได้ดีขึ้น เผาผลาญดีขึ้น ทรงร่างกายก็ดีขึ้นตามไปด้วยแบบรู้สึกได้ ลองคิดง่ายๆว่าคาร์ดิโอเท่ากับช่วยลดไขมันตอนออกกำลังกาย แต่เวทเทรนนิ่งเท่ากับทำให้คุณเผาผลาญได้ตลอดทั้งวัน คาร์ดิโอเท่ากับผอม แต่เวทเท่ากับผอมแบบกระชับ คาร์ดิโอเท่ากับลดน้ำหนักเร็ว แต่เวทเท่ากับสร้างรูปร่างที่ยั่งยืน ดังนั้นถ้าคุณอยากให้สัดส่วนชัดขึ้น หน้าท้อง firm ขึ้น ต้นแขนต้นขาเข้ารูป และอยากให้ระบบเผาผลาญทำงานเต็มที่เวทเทรนนิ่งคือสิ่งที่ต้องมี ไม่ว่าสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อ session ก็ช่วยได้มากแล้วจริง ๆ บางครั้งสิ่งที่คุณขาดไม่ใช่ออกกำลังกายให้หนักขึ้น แต่ว่าต้องออกให้ถูกแบบมากขึ้นต่างหาก และเวทเทรนนิ่งคือกุญแจสำคัญที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่ส่งผลกับรูปร่างมากที่สุด แบบเห็นผลได้ชัดที่สุดเช่นกัน
หลายคนตั้งใจลดไขมันมาก ๆ จนรู้สึกว่าถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกาย จะรู้สึกผิดทันที เหมือนวันนี้พลาดโอกาสเผาผลาญหรือน้ำหนักต้องขึ้นแน่ ๆ ก็เลยฝืนออกกำลังกายทุกวัน ไม่ว่าจะเหนื่อย ล้า นอนไม่พอ หรือร่างกายยังตึง ๆ จากเมื่อวาน ขอแค่ได้เหงื่อก็คิดว่าดีแล้ว แต่ความจริงคือ พฤติกรรมแบบนี้แหละ ที่ทำให้หลายคนลดไขมันไม่ได้สักที เพราะร่างกายกำลังเจอสิ่งหนึ่งโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการอักเสบสะสมจากความล้า เวลาเราออกกำลังกายหนัก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ระบบประสาทและฮอร์โมนของเราจะถูกกดดันทั้งหมด พอฝืนทำต่อทั้งที่ร่างกายยังไม่ฟื้นตัว ความอักเสบเล็กๆ ที่ควรหายเองใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง กลายเป็นการอักเสบเรื้อรังแบบสะสมขึ้นเรื่อยๆ เช่น ปวดเมื่อยลึกๆ ไม่หายสักที ง่วงตลอดเวลา สมาธิสั้น หิวง่ายขึ้น และอารมณ์เหวี่ยงโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าร่างกายกำลังสู้ไม่ไหวแล้ว แต่ถูกบังคับให้ออกแรงต่อ และเมื่อร่างกายอยู่ในภาวะอักเสบสะสม ระบบเผาผลาญจะลดลงทันที ฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอลจะสูงขึ้น ทำให้เราหิวบ่อยขึ้น โหยของหวานมากขึ้น และร่างกายจะสั่งเก็บไขมัน แทนที่จะเอามาใช้เป็นพลังงาน โดยเฉพาะบริเวณพุงและเอว นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนยิ่งออกหนัก ยิ่งรู้สึกพุงล้ำหน้า หุ่นดูบวม แทนที่จะเฟิร์มขึ้น ยิ่งฝืนออกกำลังกายตอนล้า เท่ากับยิ่งทำให้คุณเข้าใกล้อารมณ์เครียดมากกว่า เข้าใกล้การเผาผลาญไขมัน และสิ่งที่น่าเสียดายคือ หลายคนตีความผิดว่า ฉันคงต้องออกให้หนักขึ้นอีก แต่ในความจริงคุณแค่ต้องพักให้มากขึ้นต่างหาก เพราะการพักคือช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เติมพลัง และทำให้ฮอร์โมนกลับมาสมดุล การเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นตอนพัก ไม่ใช่ตอนออกกำลังกาย และประสิทธิภาพของการเผาผลาญไขมัน ก็ทำงานดีที่สุดตอนที่ร่างกายไม่เครียด ไม่อักเสบ และนอนเต็มอิ่ม ลองสังเกตดูสิครับ ว่าช่วงไหนที่คุณนอนดี ไม่เครียด และออกกำลังกายพอดีพอดี หุ่นจะค่อยๆ กระชับง่ายกว่าแบบไม่ต้องฝืนเลยด้วยซ้ำ เพราะร่างกายพร้อมใช้พลังงานจากไขมัน ไม่ได้ถูกบีบให้เก็บมันเอาไว้เพื่อความอยู่รอด คนจำนวนมากออกกำลังกายดีเกินไป จนลืมว่าการพักก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องออกทุกวัน แต่ต้องออกแบบมีคุณภาพในวันที่ร่างกายพร้อมจริง ๆ มากกว่า และบางที การลดไขมันที่เร็วที่สุดไม่ใช่การออกให้หนักขึ้น แต่เป็นการหยุดฝืนแล้วปล่อยให้ร่างกายได้หายใจบ้างต่างหาก เมื่อร่างกายฟื้น ไขมันก็ลดง่ายขึ้น กล้ามเนื้อทำงานดีขึ้น และความอ่อนล้าก็หายไปแบบรู้สึกได้จริง ๆ และนี่ก็คือซีรีส์ออกกำลังกายเยอะ แต่ไขมันไม่ลด คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า หวังว่าทุกตอนที่ผ่านมาจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของร่างกายตัวเองชัดขึ้น ทั้งเรื่องพลังงานที่กินไม่พอ ฮอร์โมนที่รวนจากการพักผ่อนน้อย การออกกำลังกายแบบเดิมๆ ที่ทำให้ร่างกายชิน หรือความล้าที่สะสมจนกลายเป็นการอักเสบเรื้อรังแบบที่ไม่รู้ตัว จำไว้นะครับว่าการลดไขมันไม่ได้วัดกันแค่เหงื่อที่ไหลออก แต่มันมาจาก สาม อย่างที่ต้องเดินคู่กันเสมอ คือการกินที่พอดี การออกกำลังกายที่เหมาะสม และการพักผ่อนที่คุ้มค่า ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆที่คุณควบคุมได้วันนี้เลย กินให้ครบมื้อ นอนให้เต็มอิ่มขึ้นอีกนิด และฟังสัญญาณจากร่างกายตัวเองให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง แค่นี้คุณก็เข้าใกล้ร่างกายที่เผาผลาญได้ดีขึ้น และไขมันลดลงจริง ๆ แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัว ให้ทุกคนได้ออกกำลังกายอย่างถูกวิธี และฟื้นฟูร่างกายอย่างถูกจุดไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกแข็งแรงขึ้นอีกนิด ทั้งกายและใจ